สวัสดีครับนะครับ หลังจากเรามีหนี้ไปแล้วประมาณพันกว่าล้านนะครับ ในคลิปที่แล้วที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ คลิปนี้ก็จะมาดูแนวทางการแก้หนี้พันล้านบ้างนะครับ เราจะทำยังไงได้บ้างนะฮะ ก็ มันก็คงไม่ยากนะครับ เป็นหนี้ของการลงทุนเนี่ย เราก็คงขายหุ้นให้จีนบางส่วนนะครับ เพื่อเพื่อเคลียร์หนี้นะฮะ ขายหุ้นให้จีนบางส่วน แล้วก็รีไฟแนนซ์นะครับ รีไฟแนนซ์โดยการ กู้เงินจากธนาคารนะครับ หลังจาก กู้เงินจากธนาคารเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนการเงินที่มันต่ำลงมานะครับ เรียกว่าดอกเบี้ยมันก็จะถูกนิดนึงนะครับ เนื่องจากโครงการสัมปทานในลักษณะโรงไฟฟ้าเนี่ย ก็หลายแบงก์เขาก็ยินดีสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าเราต้องลงทุนก่อนไปสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ นะ ดังนั้นเนี่ย วิธีการแก้หนี้ของการพัฒนาโครงการหรือการทำโครงการโรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงทุนไปก่อนสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มีความคืบหน้านะครับ ที่เหลือเนี่ยธนาคารก็จะปล่อยกู้นะครับ ก็จะมีต้นทุนการเงินที่มันถูกลงนะฮะ เนื่องจากเราได้เงินทุนจาก ธนาคารแล้วเนี่ยต้นทุนการเงินในการบริหารโครงการมันก็จะต่ำนะครับ ผลกำไรหรือผลตอบแทนของโครงการมันก็จะ ดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็น เม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะมี ผลตอบแทนที่ต้องคืนเขาสูงนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเป็น ดอกเบี้ยจากธนาคารเนี่ยต้นทุนการเงินมันก็จะต่ำนะครับ แล้วก็เป็น เงินกู้ระยะยาว สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีก็ว่าไปนะครับ โอเค ถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมอัปเดตผมก็จะมาแชร์เล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ